สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นปากทางเข้าทาง ทิศใต้นะคะ โนอาพร้อมยัง ไอไอโอ <laughs> ไป อย่าเพิ่งไปเด็ดดอกไม้เลยเข้าตรงนู้นก่อนปะ ตั๋วนะคะ ค่าเข้าเก้าร้อยเยนนะคะ แต่ว่าซื้อซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ก็จะถูกกว่าประมาณเก้าสิบเยน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเจอบ้านหลังน้อยๆเลยนะโห น่ารักจังเลย น่าทำแบบนี้เป็นบ้านให้ไก่เนาะ เวลาเราเลี้ยงไก่อะเนาะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังเล็กๆแบบเนี้ย น่ารักจังเลยให้ไก่อยู่ นี่ จ๋า อุ๊ย ลืมเลย ลืมเลย ลืมโนอะเลย มา ลุกมาเดิน มาเดินเดินเร็ว โนอะไปแล้ววิ่งไปนู่นเลย ไม่รอใครเลย โนอะ โนอะรอก่อนลูก โนอะหยุดก่อนเดี๋ยวเหยียบน้ำ มานี่ก่อนแล้ว มานี่มานี่ น้ำ น้ำเดี๋ยวเปียก ไปเรียบร้อย อู้ อะอะ โนอะ โอ้ยสนุกสนุก โนอะโนอะ โอ้ยตื่นเต้นโนอะชอบใหญ่เลย ที่นี่นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับเด็กนะคะ ที่นิยมกันมามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ที่แนะนำในอินเทอร์เน็ตนะนะคะ ในจังหวัดชิบะค่ะ เด็กๆมากันเยอะเลย ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ Anderson Park นะคะ ก็เป็นคนที่เขียนนิทานการ์ตูนของเด็กนะคะ หลายๆเรื่องเลย เรื่องที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องไม้ขีดไฟเนาะ จำได้ไหม ขายไม้ขีดไม้ขีดไฟนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเข้าไปเที่ยวกันค่ะ ไปแล้ววิ่งตามเข้าไปนู่นแล้ว <laughs> พอวิ่งจับ <laughs> เนี่ยพามาดูกังหัน อะอะอะ วิ่งหนีไปนู่นแล้วโนอา โนอาไปดูกังหันกันลูก เอาวิ่งกลับไปอีก <laughs> เห็นเพื่อนเยอะตื่นเต้น อือหือ สวย โนอาวิ่งตามพ่อแว่น พ่อแว่นไปเช็คชื่อดอกไม้ว่าไอ้ดอกสีม่วงเนี่ยคือดอกอะไร จริงๆแบบรู้แล้วล่ะ มันคือดอกลาเวนเดอร์นะคะ <laughs> แต่แกล้งให้ไล่ไปหาดูว่าชื่อดอกอะไร วิ่งหารอบเลย ถึงสะพานสวย วิ่งกันไปนู่นแล้ว โอ้ มีเรือให้พายด้วย บรรยากาศดีมาก มีสวนน้ำเล็กๆในนี้ด้วยนะคะ โอ้ยเด็กๆเพียบเลย โนอาตรงนี้จัดให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ โอ้ยโนอาไปนู่นแล้ว โนอาจะเล่นแกะไหมลูก โนอาเห็นแกะไหม แกะข้างในเข้าไปได้ด้วย มาข้างในแล้ว ระวังลูกล้ม โนอาโนอาดูอะไรนี่โนอา โนอานี่มาแล้วนี่แพะ อุ้ย โนอาเห็นแพะไหมลูก ฮึ แพะแพะ <laughs> น่ารักจังเลย โนอาเห็นแพะไหม อ๋อแพะกินลูกอันนี้ โอ้ ลูกอันนี้มัน โอ้โนอาโนอาดูอะไรนี่โนอา โนอา ว้าย ว้าย เขากินได้ด้วย โนอาเห็นแพะไหมลูก อยากกินอีก <laughs> แพะอยากกินอีกเหรอลูก
ゲロゲロ
ดูกระต่ายกัน
ゲロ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 ゲゲゲおめにレンダママゲリゲリ。
วิ่งใหญ่เลยเจ้าเมียง ดูทำท่าดูทำท่า <laughs> สนุกสนุกเขาใหญ่เลยวันนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปเลยอ่ะโนอะเริ่มร้อนแล้วก็เลยต้องนั่งรถไปไปดูกัน สวยเนาะ ทำจากกระดาษ ใช้เวลากี่ปีห้าปีเหรอ สวยมาก สวยมากเลย สวยมาก นี่เขาปลูกมะเขือด้วยนะคะ เขาทำร่องแบบนี้เห็นไหม เห็น เห็น เห็นร่องเขาไหม อืม อ่าโนอะจะไปลุยสวน ลุยสวนเขาแล้ว เราพักเบรกกินข้าวกัน โอ้โห โนอะกินนะโต๊ะใหญ่เลย เก่งเก่ง เก่ง พ่อกินขนมปัง แม่ก็กินขนมปัง นี่ค่ะ แล้วก็ดูเรือ ที่เรามองมาจาก ที่เรามองมาจากข้างบนนะคะ พายเรือเนี่ยก็สิบนาทีหนึ่งร้อยเยน สิบนาทีก็สาม สามสิบบาทนะ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของลูกนะ มีนาด้วย จ้า แม่อุ้มมาแล้ว ไอตูดหมางอนนะนะอ้อน อุ้ยกอดใหญ่เลย
บาบาบา
เฮ้ยปลาปลาปลาดูนะลูกนะ เห็นไหม นี่นี่ไปดูกบ ดูกบ ดูกบ โหในนาข้าวนี่ลูก เห็นนาข้าวไหมคะ อุ้ยมีแมลงด้วย อุ้ยวิ่งตามแมลงแล้ว แมลงปอ อุ้ยวิ่งตามแมลงปอ เออเออจับสิหน่อยจับได้ไหม กลัวเหรอลูก มาจับได้ไหมแม่จับให้ไหมคะ ว่าหนีไปแล้วอ่ะ จับไม่ได้เลยอ่ะลูก
แม่อุ้ม
แม่อุ้มแม่อุ้ม ไป อ่า โอ้ อยากจะปีนกับเขาแล้ว โอ้น้าปีนไหวไหม เออ นะ ชอบเล่นใบไม้มากเลย นะ <laughs> นะ <laughs> เกลืองงงงนะ เห็นไหมพี่เขากระโดดกันนะลูก <laughs> เริ่มสตาร์ทเริ่มสตาร์ทแล้ว อ่ะเร็วนะกระโดดกระโดด แล้ว up and down แล้ว <laughs> โอ้ยยืนไม่ได้ <laughs> เออจับกระโดด <laughs> กระโดดเองยังไม่เป็น <laughs> ชอบชอบ <laughs> อ้าวป้าป๋าซื้อไอติมมาแล้วนะ น่ากินมาก
กินไหน
ว้าว อุ้ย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  อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน อ้ามอ้าม อือหือชื่นใจ
おいしい？
เย็นไหมเย็นไหม
おいしいですか、みやんちゃん。
อือหือ
おいしい？あれ、おいしいなあちゃん、おいしい？
เย็น เย็นพ่อก็ร้อน เอาอีกไหมคะ ว้าว
お
อืมหือเย็น <laughs> เดี๋ยวจังร้อนเนาะ กินใหญ่เลย <laughs> วันนี้ที่ญี่ปุ่นร้อน
どうしたの？
ปั๊บปั๊บปานัวกินใหญ่แล้วโหงับงับงับ งับงับงับ งับงับงับ งับงับงับ
もうこれ食べさせてもらうね。
<laughs> บรรยากาศดีมากเลย นั่งก็ได้นะคะที่นี่ โห ที่นี่นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็เป็นที่เที่ยวอันดับหนึ่ง สำหรับครอบครัวเลยนะคะ คือมาตั้งแต่เช้าอยู่ได้ถึงเย็นเลย มีแหล่งให้เล่นมากมายนะคะ โนอาบ้านเต็มเลย บ๊ายบายโนอาเอาหลังไหนดี โนอาเอาหลังไหนคะ เอาหลังไหนดี หลังนี้ดีไหม เออค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวล้มนะพื้นมันไม่เท่ากันลูก เอาหลังนี้เปล่า อ๋อ โอ้โห หลังนี้
ก็ไป
เข้าไปเหรอลูกเข้าไปไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โนอาชอบอันไหน เก็บรูปพ่อลูกหน่อย ยกขาทำไมล่ะลูกโนอา โอเค กลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กลับบ้าน
กลับบ้าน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  บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ้า ค่ะ แล้วแหม่มก็ขอฝากชาแนลใหม่ของแหม่มกับที่บ้านด้วยนะคะ ชื่อว่า โนอะ Channel นะคะ เขียนตามนี้เลย ก็พากินพาเที่ยวนะคะ ก็จะย้ายจากชาแนลเดิมของแหม่มนะคะ ก็มาอยู่ชาแนลใหม่นี้นะคะ ก็จะมีรีวิวสินค้ารีวิวของเล่นนะคะ พากินพาเที่ยว แล้วก็การเลี้ยงลูกต่างๆนะคะ แล้วก็โนอะก็จะมาอยู่ในชาแนลนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ